ญภัยทำไมเขาเรียกป่าอาถรรพ์นะครับนะเวลาผจญภัยผมจะชอบบอกว่าป่าอาถรรพ์นะครับนะป่าอาถรรพ์ก็หมายถึงสิ่งที่เราเข้าไปนะครับนะที่เราเข้าไปผจญภัย แล้วก็เราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันมีอะไรนะครับ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับนะจะเป็น สิ่งลี้ลับต่างๆนะครับนะนั่นคืออะไรนะครับนะป่าอาถรรพ์คือป่านะครับนะเช่นแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนั่นเห็นไหมครับนะ ถ้าเราเข้าไป อยู่กลางป่าตรงนั้นนะครับนะจะเป็นป่าอาถรรพ์เนื่องจากว่านะครับนะมีนางตะเคียนนะครับ ต้นตะเคียนเป็นจำนวนมากนะครับ ตรงนี้นะจะเป็นป่าที่ไปลบหลู่ไม่ได้นะครับนะสิ่งที่ลี้ลับอยู่ข้างบนนั้นมีมากมายนะครับนะที่เรา จะไปผจญภัยก็ได้นะครับนะแต่ผมไม่ไปตรงนี้แรงนะครับนะเจ้าที่แรงนะครับ ไม่อยากจะไปลบหลู่ท่านนะครับนะโอเค นั่นคือป่าอาถรรพ์กับสิ่งลี้ลับต่างๆในป่านะครับนะเช่นเป็นภูตผีปีศาจหรือเป็นเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่หลายๆ คนต่างความเชื่อแตกต่างกันไปนะครับนะหลายๆ คนที่เข้าไปแล้วไปพบเจอนะครับ สิ่งที่ไม่คาดคิดอาจจะเป็นความฝันบ้างนะครับนะหรืออาจจะเป็นเรื่องจริงบ้าง อาจจะเป็นภาพลวงตาบ้าง มันก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับนะผมจะเล่าเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับนะ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่แหละนะที่ผ่านมาได้ 3-4 วันนะผมพาพี่ชายผมไปผจญภัยนะครับ ผมจะเล่าเหตุการณ์หนึ่งให้ฟังนะครับนะป่าอาถรรพ์ ผมพาพี่แกไปนั้นก็ไปตามปกตินะครับ พี่แกไม่ไปผมก็ไปคนเดียวหรือไม่ก็ไปหาเพื่อนไปนะครับนะ ก็ไปพาพี่วันนั่นแหละไปคนแรกนะครับ คนเดียว คืนแรกนะครับนะไปถึงคืนแรกฝนตกหนักนะครับนะในป่าในเขานะครับนะ เพื่อนๆเคยรู้สึกไหมเวลาเราเดินป่า เหมือนป่าแบบเยือกเย็นมากนะครับนะเดินในป่า แล้วเราสังเกตว่า มันเหมือนเอะใจว่ามีสายตาอยู่จ้องเราอยู่นะครับนะพูดแล้วขนลุกนะสายตาเหมือนจ้องเราอยู่นะครับนะ จ้องเราก็เดินผ่าน พาพี่เขาเดินผ่านทุ่งใหญ่ไปนะครับผ่านทุ่งใหญ่ไปประมาณ เป็นชั่วโมงนะครับนะทุ่งตรงนั้นใหญ่มากนะครับ เดินผ่านเป็นชั่วโมงแล้วไปเข้าป่าเขาเรียกว่าป่าภูจองนะครับ ติดรอยต่อเขตสปป.ลาวนะครับนะก็เดินไปประมาณถึง4 โมงเย็นนะครับ4 โมงเย็นเราก็เริ่มเหนื่อย เราก็ไปหาอาหารกินนะครับ ตามป่าตามเขาหากินตามธรรมชาติเหมือนแบกิวนี่แหละนะ ก็หากินกับพี่เขาพาเขาไปก็ผจญภัยนะครับผจญภัยจริง ๆ นะครับนะผจญภัยไม่ใช่ผจญภัยแถว บ้านอะไรต่างๆนะครับ ผมพาถ้าเกิดผจญภัยผมก็ข้ามไปนู่นเลยนะ ไปรอยต่อเขตสปป.ลาวนะครับ แต่เราต้องอยู่ฝั่งไทยนะครับนะไป ละเมิดอธิปไตย ก็ไม่ได้นะครับนะเราก็เป็น ผู้ที่บรรลุนิติภาวะนะครับ ไปอย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ อะไรที่มันพลาดมาแล้วมันแก้ไม่ได้นะครับ เราไปแบบนั้นเราก็อยู่ฝั่งเรานะครับนะผจญไฟฝั่งเราไม่เป็นไรนะครับนะ เราก็ไปถึงป่าดงดิบนะครับเขา ป่าดงดิบตรงนั้นน่ะ เข้าไปปุ๊บ มันรู้สึกเย็นนะครับมันรู้สึกเย็นแล้วก็มีเสียง นกร้องกระรอกร้องแบบ คล้ายๆป่าที่เราไม่เคยไปแต่มันรู้สึกว่าวังเวงวังเวงยังไงไม่รู้ แล้วก็พอตกค่ำขึ้นมานะครับตกค่ำขึ้นมาเราก็หาอาหารกินเรียบร้อยแล้วนะพาพี่เขากินเรียบร้อยนะ พอจะเข้านอนเปลนะครับ มันมีเสียงนะครับนะมันมีเสียงเดิน มันมีเสียงเดินรอบๆที่นอนผมนะครับนะเดิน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 ว่าแกได้ยินหรือเปล่านะครับพี่วันนะที่ไปด้วยกันกับผมแต่ผมได้ยินแล้วนะผมรู้แล้วว่ามีอะไรมาแน่นอนนะครับนะมีอะไรสักอย่างมาแล้ว ผมก็ได้ ลุกขึ้นนะครับลุกขึ้นส่องไฟหาดู ไอพี่วันนั่นเหนื่อยนะเหนื่อยนอนอย่างเดียวนะ พอนอนพอเคลิ้มทีนี้ ตกดึกมาฝนหนักลงมาฝนหนักหนักมากนะครับหนักหลังจากฝนตกหนักก็นึกขึ้นได้แล้วก็ชวนพี่เขาไปเห็นที่ว่าดูนาฬิกานั้นตี 2นะครับนะไปหาปูหาปลากินนะครับนะเพราะว่าเราจะมีอาหารประทังชีวิตพรุ่งนี้นะครับก็ไปหาได้ปูตัวเดียวนะครับได้ปูตัวเดียววันนั้นนะหาตั้งตี 2ตี 3ทีนี้น้ำมันขึ้นนะผมก็เลยรีบกลับมาหาที่พักนะครับนะถ้าน้ำป่าขึ้นนะครับอย่าไปดันนะครับนะถ้าน้ำป่าขึ้นให้รีบกลับมาฝั่งที่เราพักนะครับนะเดี๋ยวเวลาน้ำขึ้นเราจะข้ามไม่ได้นะครับมันมีหลายๆครั้งหลายๆเคสนะครับนะเวลาคนไปผจญภัยในป่านะครับไปหาของป่าอะไรต่างๆนะเวลาไปแล้วน้ำป่าขึ้นแล้วก็กลับมาไม่ทันแล้วก็ต้องรอเป็นอาทิตย์นะครับกว่าน้ำจะลดบางที่นะแต่บางที่ก็1คืนก็ลดแล้วนะครับ2คืนก็ลดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าฝนตกหนัก นะเวลาเราไปเดินป่านะถ้าฝนตกหนักเราต้องรีบข้ามมาฝั่งที่เราอยู่ให้เร็วที่สุดนะครับนะเราอย่าไปรอว่าเอ้ยเดี๋ยวน้ำลดนะครับ แต่ถ้าฝนตกเรื่อยๆตลอด24ชั่วโมง น้ำไม่ลดแน่นอนนะครับหลายคนที่ติดเกาะติดฝั่งติดภูเขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะมันจะเป็นพื้นที่ คลองน้ำใหญ่กั้นอยู่ให้รีบข้ามเข้ามานะครับเวลาฝนตกหนักนะครับน้ำป่าขึ้นนี่อันตรายนะครับเราจะกลับบ้านไม่ได้นะครับผมก็รีบกลับ และกลับนั้นหลังจากกลับนั้นประมาณ ตี 3ครับตี 3เราก็เริ่มนอนแล้วผมก็เหนื่อยผมก็นอน ทีนี้พี่เขาพี่วันนะครับ พี่วัน ไอจากเรารู้สึกว่ามีสายตาจับจ้องตั้งแต่เราเดินไปแล้วนะหลังจากนั้นก็ พักหนึ่งตี 3:30นะครับแกก็ละเมออะไรไม่รู้นะแกละเมออะไรไม่รู้แต่ผมเอะใจแล้วแหละนะผมเอะใจแล้วว่าไอ้จุกมากวนหรือเปล่านะครับไอ้จุกไอ้หัวจุกอะนะ ถ้าเป็นแถวบ้านๆก็กุมารทองนะครับคนเลี้ยงแต่นี่คือกุมารทองตามป่าตามเขานะตรงนั้นมันจะมีอยู่ตลอดนะครับไอ้จุกเดี๋ยวนี้เขาเรียกไอ้จุกกันนะครับนะเป็น เด็กที่น่ารักนะครับคล้ายๆเด็กจีนนะครับจะเป็นหัวจุกนะครับเลี้ยงหมาตัวหนึ่งนะครับหมาขาวนะ ทีนี้ พอผมปลุกแกว่าเป็นอะไร แกก็ยังไม่พูดนะกลางคืนอุ้ย มีอะไรไม่รู้ มาเหมือนเห็นชัดๆเหมือนแกกำลังสลึมสลือแบบคล้ายๆจะหลับบ้างไม่หลับบ้างไง คล้ายๆละเมอแต่แกบอกว่าแกยังลืมตาอยู่ มีเด็กคนนึง วิ่งตามตั้งแต่ทุ่งใหญ่นู่น วิ่งตามมาหาตรงที่นอน นะผมก็เอะใจผมรู้แล้วแหละว่าอ๋อ น่าจะเป็นไอ้จุก ตอนเช้านะครับนะไม่ได้ถามแกเลยนะครับ ผมฟังเลยผมพูดไปก่อนเลยนะครับ พูดไปก่อนแกเลยว่าที่ละเมอเมื่อคืนนี่ไอ้จุกไหม เออใช่ ไอ้จุกกับหมาตัวหนึ่งไหม แล้วก็ตามมาจากพลานใช่ไหม ใช่แกว่าพี่วันนี่แกบอกว่าใช่หมดเลยตอบผมแกยังไม่ได้ตอบเลยไม่ได้พูดอะไรเลยผมตอบขึ้นมาแล้วไอ้จุกมากวนนะครับ คืนที่สองนะครับพอคืนที่สองพอคืนแรกเล่าไปเรียบร้อยพอคืนที่สองมานะครับ ไอ้จุกนั้นมาแบบ ดีใจใหญ่เลยนะครับนะดีใจใหญ่ได้เจอ คนหน้าแปลกๆนะครับนะคนหน้าแปลกๆมันก็ รู้สึกว่าคืนที่สองนะครับพอคืนที่สองก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเวลาเดิมนะครับตีสามมาแล้วนะ ตีสามมานะจะมาเต้น เขามีความสุขไงไอ้จุกมีความสุขมาเต้นรอบเต็นท์ที่นอนผมกับพี่วันพี่วันก็รู้สึกว่ามีกุมารน้อยนะเอาอะไรไม่รู้มาให้ในมือนะครับยื่นให้ในมือ แล้วแกก็ยื่นรับพอแกยื่นรับปุ๊บแกก็ร้องตะโกนเลยวันนั้นตีสามครึ่งผมเกือบเตะเอาอ่ะนะผมตกใจนะผมก็คิดอยู่ในใจผมก็คิดลึกๆผมยิ่งลึกๆอยู่ว่าไอ้จุกจะมาอีกไหมนะแกร้องขึ้นวันนั้น ก็ตื่นขึ้นแบบเปิดไฟฉายส่องดูหน้าแกอะไรวะเป็นอะไร มาอีกแล้วมาอีกแล้วใครละมาวะไอ้จุก <laughs> ไอ้จุกพอพูดว่าไอ้จุกปุ๊บนี่ เรียบร้อยเลยเงียบกริบในป่านะเงียบเลยใช่ไหมเสียงจักกระจงเสียงแมงอะไรกลางคืนที่มันร้องเคยร้องเงียบกริบนะครับจะได้ยินเสียงน้ำดังเชื่อ พอสักพักหนึ่งทีนี้ ลมพัดนะครับพอลมพัด ลมอะไรก็ไม่รู้นะครับมันพัดรอบ เต็นท์ที่ผมนอนนะครับพัดรอบอยู่ประมาณสัก นานนะครับเป็น10 นาทีครับพัดรอบรอบรอบคล้ายๆเขาเรียกว่าลมบอกนะครับนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมจะพูดให้ฟังว่าการที่เราผจญภัยป่าอาถรรพ์นะครับหนึ่ง เราดูสัญลักษณ์จากลมนะครับนะสัญลักษณ์จากลมเขาเรียกว่าลมบอกนะครับนะลมบอกเหตุนะครับหรือลมบอกลางนะครับหรือลมบอกลางสังหรณ์อะไรต่างๆของป่าอาถรรพ์นะครับนะให้เราสังเกตลมนะครับสังเกตลมบางที มันก็อาจจะเป็นความเชื่อนะครับนะมันก็แล้วแต่บุคคลที่จะพูดจะฟังนะครับนะผมก็พูดให้ฟังตามที่ผมได้ประสบมานะครับนะการที่ ผมไปป่าหนึ่งเลยผมจะจำต้นไม้ใหญ่นะครับนะการที่เราไม่หลงป่านะครับอันดับแรกคือให้จำต้นไม้ใหญ่นะครับอย่าไปจำทางนะครับทางเดินอย่าไปจำนะ มันไม่มีทางที่ว่าจะจำได้เหมือนต้นไม้ใหญ่นะครับต้นไม้ใหญ่นี่สำคัญนะครับเรามองเห็นได้ไกลหนึ่งแล้วนะกลับเข้ามา เรามองเห็นต้นไม้ที่เราจำปุ๊บมันจะรู้จากทิศจากทางพอดีนะครับนะให้จำต้นไม้นะครับเข้าป่าแล้วก็อย่าลืมหักไม้เป็นทางไปด้วยนะครับเวลาเดินนะการผจญภัยในป่า การผจญภัยในป่าถ้าคนชอบเดินป่าเดินเขานะครับให้จำนะครับคนที่เขาไป เคยผจญภัยมาก่อนหรือคนมีประสบการณ์นะครับพยายามถามพยายามเรียนรู้นะครับนะคนที่ชอบผจญภัย <coughs> คืนที่สองผมพาพี่แกเดินกลับมาใช่ไหม ผมพาพี่แกเดินกลับมาทีนี้มันจะมาถึงครึ่งทางนะครับผมหลงป่านะครับกลางคืนนี่จะไม่เหมือนกลางวันนะครับนะกลางคืนมองไม่เหมือนกลางวันเลยนะครับมาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับนะผมก็หาต้นไม้ใหญ่ที่ผมชอบจำไงต้นไม้ใหญ่แล้วก็เขาเรียกว่าภูแต่ละหน่วย ลูกเขาผมจะจำชื่อ แต่ทีนี้กลางคืนมืดตึ๊บนะครับนะมืดตึ๊บแล้วเจวัน ไปถึงกลางทางแกพูดว่า อุ้ย แถวนี้น่ามีสัตว์ใหญ่เนาะ ผมก็รู้แล้ว ผมอึ้งแล้ว อะไรจะมาพูดตอนที่หลงป่าวะผม ถ้าเป็นแถวบ้านนะผมด่าให้จริงๆนะครับนะแต่ผมไม่ด่ากลางภูเขานะครับผมรู้แล้วว่า มันอยู่ที่ปากคนแล้วนะปากแบบไม่รู้เรื่องนะครับคนไม่เคยเข้าป่าก็จะแบบนี้นะครับบางทีอาจจะพูดแค่นิดเดียวนะครับนะเวลาไปเดินป่าจำไว้นะครับนะแค่คำพูดนิดเดียวนะครับถ้าเราไปพูดต่อนะครับเจอแน่นอนผมกล้าฟันธงเลยใครเข้าป่าลึกๆแล้วก็ไปถามหาสิ่งที่เรามองไม่เห็นหรืออยากจะเห็นนะครับนะคุณจะได้เห็นแน่นอนนะครับ แกหลังจากแกไปถามหาสัตว์ใหญ่นะ พี่แกถามหาสัตว์ใหญ่แค่ ยังไม่ถึง10 นาทีนะครับ เดินไปอีกหลงป่านะครับตามที่ว่าผมเข้าไปตุยแล้วเข้าไปตุยตามเดินตามทางตุยเดินเดินเข้าไปแล้วทีนี้ตุยไปเป็นไม่นานทีนะครับเมื่ออาทิตย์ก่อนก็พาแกเดินนะครับเดินไป สักระยะยังประมาณสัก40 เมตร ตัน ตุยตันนะครับ ตุยตันทีนี้เดินกลับมาข้างหลังอีกเดินกลับมาร่องรอยเดิมอีกแต่ผมหักไม้ไว้แล้วนะเดินมาได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ส่องไฟไปอยู่ สักประมาณ 30-40 เมตรนะครับนะมันจะมีเหมือนสัตว์ใหญ่นะครับตาเท่านี้เลยขวางตุยอยู่แบบนั้นเลยขวางทางเดินนะครับขวางทางเดินแล้วไปไม่ได้ผมรู้เลย ผมรู้ผมก็เก็บ หักยอดใบไม้หักยอดใบไม้รีบหักยอดใบไม้แล้วก็มาตั้งปุ๊บแล้วมาบอกเจ้าที่นะครับบอกเจ้าที่ปุ๊บ พอบอกเจ้าที่ผมรู้เลยว่ามีสิ่งที่อะไรก็แล้วแต่นะครับนะสิ่งที่พี่เขาทักไปก่อนหน้านี้บอกว่า น่าจะมีสัตว์ใหญ่นะครับผมก็ได้เก็บดอกไม้นะครับแล้วก็ นั่งพูดโอ้ยขนลุกขนลุกอีกแล้ว ขนหัวลุก แล้วก็พูดบอกว่านะลูกหลานมาดีลูกหลานมานี่ลูกหลานไม่ได้ตั้งใจพวกนู้นนี่ก็มาแบบว่าอยากจะให้ออกจากป่าให้ได้เร็วๆนะครับนะหลังจากนั้นผมก็รีบก่อกองไฟนะครับก่อกองไฟพอก่อกองไฟปุ๊บ พอได้สักพักหนึ่งที่เพื่อนๆเห็นแสงไฟนั่นแหละนะที่เพื่อนๆเห็นแสงไฟผมก็ แสงไฟใคร ให้ปิดไฟให้พี่วันปิดไฟนะครับ แสงไฟนั่นก็คือเป็นต่อเขตนะครับนะเป็นแสงไฟของพี่ๆ ทหารลาวนะครับนะทหารลาวนะ หลังจากนั้นก็เดินหาทางออกทางนี้ก็ตันทางนี้ก็ตันมันเริ่มจะตันทั้ง4ทิศแล้วนะครับนะผมก็เริ่มเอะใจแล้วว่า มันจะไปยังไงถ้าเราไม่ไปตอนเช้านะครับนะการหลงป่าอย่าเดินกลางคืนนะครับนะยิ่งเดินกลางคืนยิ่งไปกันใหญ่นะครับนะผม เอาประสบการณ์มาวัดว่าต้องไปตอนเช้านะครับยังไงก็ต้องไปตอนเช้านะครับนะไปตอนกลางคืนไม่ได้ยิ่งหลงเข้าไปลึกกว่าเดิมมันไม่ดีนะครับยิ่งสัญญาณไม่มีนะผมก็ได้ตัดสินใจก่อกองไฟนะครับก็ผูกเปนอนตรงนั้นเลยนะ พอนอนตรงนั้น ได้พักหนึ่งนะครับสิ่งที่ ขวางทางตุยมาอีกนะครับมาวนเวียนวนเวียนแล้วเวลาเราหยุดพักนะครับนะสิ่งที่เราได้ยินก็คือเสียงเท้ารอยเท้าเดินรอบๆที่ตั้งของเรานะครับพักตรงไหนมันจะมีเสียงเดินตรงนั้นนะครับทั้ง2คืนนะครับนะคืนที่หลงป่าเหมือนกันนะครับคืนที่หลงป่าก็เดินนะครับมาเห็นดวงตาใหญ่นะครับผมก็คิด แรกๆนะผมคิด เอะใจไปทางหมีซะมากกว่านะครับแต่ไม่ใช่ หมี แต่ไม่รู้ว่าอะไรนะครับเห็นแต่ ดวงตานะครับดวงตาแบบอยู่ไกลๆอยู่นะหลังจากนั้นก็หายไปหลังจากหายไปผมก็เดินเดินกลับมาเดินกลับมาแล้วก็มา รีบก่อไฟนะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างในป่าให้รีบก่อไฟให้เร็วที่สุดนะครับนะ การก่อไฟมันจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับนะกับการที่เราผจญภัยต่างๆในป่าในความมืดนะผมแนะนำให้ก่อไฟให้เร็วที่สุดนะครับผมก็รีบก่อไฟ พอรีบก่อไฟทีนี้ก็ เริ่มมานั่งแล้วมานั่งคุยกันว่าพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวค่อยจะออกไปนะครับ แล้วเสียงเดินนั้น เสียงเดิน ยังกลับมาวนเวียนนะครับนะเสียงเดินก็เริ่มกลับมาวนเวียนนะครับวนเวียนรอบๆเต็นท์ที่นอนเราแต่มันมีกองไฟนะครับผมก็ไม่รู้ว่าอะไรนะครับผมก็ไม่อยากนึกถึงว่ามันเป็นอะไรนะครับและผมไม่อยากรู้ด้วยในจังหวะนั้นนะเสียงเดินนั้นให้มันเดินไปนะครับเสียงเดินนั้นให้มันเดินไปอย่าไปทักอย่าไปท้วงนะครับผมพยายามบอก พี่เขาอยู่นะครับมองหน้าแกอยู่ ห้ามพูดอะไรแกก็น่าจะรู้แล้วว่าห้ามพูดอะไรแกก็นั่งไม่พูดเงียบกริบนะผมก็เงียบ แกก็เงียบนะแต่ถ้าแกพูดอีกนะว่าอยากเจอนู่นอยากเจอนี่อีกนะ ผมรับรองเลยว่าผมจะพาแกผูกเปนอนบนต้นไม้นะครับนะผมจะขึ้นนอนก่อนเลยนะผมจะขึ้นไปผูกเปนอนนะบนต้นไม้แต่นี่แกก็เริ่มเอะใจได้แล้วแหละนะพี่แกก็ไม่พูด หลังจากที่พูดสัตว์ใหญ่คำเดียวเท่านั้นแหละผิดเลยนะครับ หลังจากเสียงเดินนั่นเดินสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ไปเองนะครับหลังจากนั้นก็ไปเองนะครับ ไปเองทุกอย่างจะมีลมทิ้งท้ายนะครับนะแล้วก็มีเสียงสัตว์ร้องกลางคืนนะครับตี 2ตี 3ก็มีนะครับเสียงสัตว์ร้องกระรอกทุกอย่างนะครับเหมือนสิ่งที่ เขาไปจากมาดูเรานะครับนะเวลาเข้าไปมันจะมีสัตว์ร้องหนีไปเลยนะครับนะสัตว์ร้องตามตูดตามหลังเข้าไปนะครับผมก็รู้เลยว่าเข้าไปแล้วนะครับเข้าไปแล้ว เราก็ได้นอนวันนั้นได้นอนตื่นขึ้นก็ ตื่น6 โมงเช้า6 โมงเช้าตื่นขึ้นเพื่อนๆเชื่อไหม หลังจากตื่น6 โมงเช้าผมเดินไปอยู่ที่ประมาณสัก 5 9 19นะครับนะไปเจอถนน ทางเดินที่เขาเดินกลับบ้านกันนะครับนะมันเป็นไปได้ยังไงผมหาทั้งคืนไม่เจอนะครับ หลังจากนั้นผมมาหากลางวันเจอนะ แค่19เองไม่ไกลนะครับนะประมาณถ้านี่ก็ประมาณสัก5 เมตรนะครับนะ5 เมตรถึงแล้วถนนที่เดินที่เราเดิน ขึ้นไปผจญภัยรอยต่อเขตสปป.ลาวนะครับนะหลังจากที่เราหลงเมื่อคืนไม่เห็น นะผมเดินไปแล้วตรงนั้นไม่มีขอนไม้ใหญ่ตรงนั้นไม่มีเมื่อคืนแต่ตอนเช้าตื่นขึ้นมามีหมดเลย นะหลังจากที่เรา รู้ว่า ถนนทางนี้นะครับรู้ทิศรู้ทางนะครับพอ สว่างมาแล้วก็เดินกลับบ้านนะครับเดินกลับบ้านมาก็ ใช้ระยะเวลาผจญภัยก็2 วัน 2 คืน แต่จะเป็นการผจญภัยที่เดินมากกว่านะครับนะแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเนื่องจากหลงป่าคืนนั้นนะ หลงป่าแล้วไม่มีอารมณ์นะครับนะบางทีหลงป่าไม่มีอารมณ์บางทีหิวข้าวก็ไม่มีอารมณ์นะครับนะบางทีการผจญภัยบางทีเราสบายใจก็จริงนะครับนะแต่เราไม่ได้ถ่ายทำอะไรต่างๆนะครับนะเนื่องจากว่าเหนื่อยอยู่ที่สถานการณ์เหมือนกันนะครับนะในวันนั้นก็พาพี่เข้าไป2 วัน 2 คืนนะครับผจญภัย ก็ ผ่านลุล่วงไปด้วยดีนะครับเจออาถรรพ์ป่าต่างๆหลายเรื่องหลายอย่างนะครับนะ ก็ ผจญภัยต่างๆนะครับนะมันก็เป็นสิ่งที่ เราคาดไม่ถึงแต่เราอย่าลบหลู่เราอย่าถามหานะครับนะการที่ผจญภัยก็ไปผจญภัยไปหากินข้าวป่านะครับถ้าเราไปมันอยู่ที่ปากเรานะครับนะปากเราพูดดีนะครับนะเราก็อยู่แบบมีความสุขในป่านั้นนะครับนะแต่ถ้าปากเราไม่ดีนะครับเราอาจจะหลงป่าไปเลยก็ได้นะครับบางคนจะ พึ่งเทคโนโลยีนะครับแต่โทษทีนะครับสัญญาณไม่มีนะครับในป่านะเราต้องพึ่งทักษะของเรานะครับนะการจำนะการจำเช่นต้นไม้นะครับนะการจำเช่นต้นไม้แล้วก็ การจำเรื่องหักไม้นะครับการจำปักต่างๆหนองต่างๆน้ำต่างๆคลองต่างๆนะครับนะภูมิประเทศสำคัญนะครับนะการจำของเรา นะจำให้ได้นะครับนะเวลาไปนะเวลาไปกับคนที่เขามีประสบการณ์นี่แหละนะให้พยายามจำจำจำเขาไม่บอกหรอกนะ เขาจะพาเราเดินไปแบบนั้นแบบนี้ตอนที่ผมไปนี่ไม่มีใครบอกนะเราจำเอาเองอ๋อต้นนี้ ต้นตะเคียนใหญ่อ๋อต้นนี้ต้นบากใหญ่ต้นบกใหญ่เราก็จำไปนะเขาลูกนี้เราจำจำจำนั่นคือทักษะในการจำที่เราจะเอาชีวิตรอดในป่านะครับแค่ไปครั้งเดียวทุกที่ในโลกใบนี้นะครับผมจะจำได้หมดเลยนะไปครั้งเดียวผมจำได้นะกลางวันนะกลางคืนนี่หลง เหมือนที่พาพี่เขาหลงนะโอเคครับเดี๋ยวผมเข้าเวรก่อนนะเรื่อง อาถรรพ์ป่าก็นี่แหละนะเรื่องนี้ก็ นะก็มีคร่าวๆแค่นี้นะครับนะแต่ก็มีอยู่ หลายๆเคสนะครับนะหลายๆเคสเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังอีกคลิปหนึ่งนะครับมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆโอเคนะครับ